สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อี พี นี้เป็นคลิปเช้าประจำวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบห้านะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมีเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เครื่องเสียงมือสองนะครับ มารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกัน เหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ อี พี นี้เป็น ในส่วนของ อี พี ของไมค์ลอยนะครับไมค์ลอย มาแล้วนะครับสำหรับไมค์ลอย soundvision นะครับมีเข้ามาอยู่สี่ตัวนะครับสำหรับ soundvision นะครับเป็นรุ่นเป็นตัวรุ่น SU แปดเก้าศูนย์ ดี นะครับสำหรับตัวนี้ แปดเก้าศูนย์ ดี นะครับก็ถือว่าเป็นไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับสายรถแห่สาย งานกลางแจ้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเสียงนี้สุดยอดนะครับสำหรับน้ำเสียงของ soundvision นะครับท่านไหนที่เคยใช้แล้วรู้ดีนะครับสำหรับชาว soundvision นะครับแบรนด์นี้ บอกเลยสุดยอดนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ U เอส ยู นะครับ เอส ยู แปดเก้าศูนย์ ดี นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ไมค์ลอยนะครับค่าย ดีค่ายมาตรฐานนะครับเป็นแบรนด์มาตรฐานอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับ soundvision นะครับเป็นรุ่น แปดเก้าศูนย์ ดี นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ในส่วนของอดูหน้าจอนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้ทัชท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับมีอยู่สี่ตัวนะครับสำหรับ soundvision นะครับตัว เอส ยู นะครับ เอส ยู เก้า แปดเก้าศูนย์ ดี นะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ไปในแต่ละตัวนะครับแต่ละรุ่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ แปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมลูกไมค์ครบนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมลูกไมค์ soundvision ครบนะครับ สวยๆนะครับตัวลูกไมค์นะครับมีครบอุปกรณ์ครบนะครับสำหรับท่านที่สนใจ soundvision นะครับตัว เอส ยู นะครับรุ่น เอส ยู แปด เก้าศูนย์ ดี นะครับตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันด้านในนะครับสวยงามนะครับออยู่ใน rack ตลอดเวลานะครับตัวนี้ตัวนี้ผมยังไม่ได้เอาออกจาก rack นะครับเนื่องจากด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ SHURE นะครับ SHURE เป็นตัว SLXD4 นะครับตัวนี้ SLXD4 นะครับมีอยู่สองตัวนะสำหรับ XLSD โฟร์ นะครับในส่วนของซีรีส์ SHURE รุ่นนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวสองรุ่นนะครับมีสองรุ่นนะครับ XLSD โฟร์ ดี แล้วก็ XLSD โฟร์ นะครับตัวนี้เป็นตัวมีอยู่สองตัวนะครับสำหรับตัวนี้ มีอยู่สองตัวตัวนี้แบ่งครึ่งนะครับ เราพร้อมลูกไม้ครบนะครับตัวนี้ลูกไม้อุปกรณ์ครบนะครับของแท้นะครับตัวนี้ ไมค์ SHURE แท้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับตัวละ สองหมื่น บาทนะครับสำหรับตัวไมค์ SHURE นะครับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ สองหมื่น บาทนะครับสำหรับไมค์ SHURE เอส แอล ดี SLXD4 นะครับมีอยู่สองตัวนะครับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัว booster นะครับ booster สัญญาณไมค์นะครับ ตัวนี้ booster ตัวละ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมใบพัดเสาใบพัดนะครับตัวนี้ ของ SHURE แท้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว booster นะครับถัดลงมาด้านล่างจะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับปลั๊กท่านไหนที่ยังมองหาปลั๊กไฟติด rack นะครับ ตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ rack นะครับตัวนี้ rack ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับสำหรับ rack ตัว แปด ยู นะครับแล้วก็จะเป็นตัว rack ใส่ไม้นะครับตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา rack ตัวแปดหลุมนะครับตัวนี้สิบสองหลุมนะครับขออภัยเป็นตัวสิบสองหลุมของ เอ็น ที เอส นะครับสภาพสวยนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ไมค์ลอยนะครับ soundvision นะครับเป็นตัว SU แปดเก้าศูนย์ ดี นะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้อยู่ใน rack มาช่วงดึกๆนะครับผมก็เลยยังไม่ถอดออกจาก rack นะครับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับตัว soundvision นะครับมีอยู่สี่ตัวนะครับตัวนี้ตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมลูกไมค์ครบนะครับอุปกรณ์ครบนะครับสำหรับตัว soundvision นะครับผมแล้วก็ถัดมาเป็น SHURE นะครับ SHURE ด้านล่างนะครับ SLXD4 นะครับสำหรับตัวนี้ตัวละ สองหมื่น บาทนะครับมีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้ พร้อมลูกไม้นะครับลูกไม้เขาจะประมาณนี้นะครับก็จะมีปุ่ม ปิดเปิดนะครับอันนี้ อาจจะไม่ซูมนะครับขออภัยนะครับ อาจจะไม่ตัวนี้ มีปุ่มปิดเปิดแล้วก็ปุ่ม enter นะครับ สำหรับสาย ลูกไม้เขานะครับเขาจะประมาณนี้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัวปุ่ม enter นะครับ ตัวนี้ รับสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว SHURE นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาไมค์ SHURE นะครับแท้นะครับตัวนี้เอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สองหมื่น บาทนะครับต่อตัวนะครับ booster นะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ booster สัญญาณ ไมค์ลอยนะครับตัวกระจายสัญญาณนะครับพร้อมไป ใบพัดนะครับเสาตัวนี้นะครับผมปลั๊กติด rack นะครับหนึ่งครับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งาน inbox เข้ามาได้นะครับ rack แปด ยู นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ นะครับแล้วก็จะเป็นตัว ปลั๊ก อ่า สองพัน บาทนะครับขออภัยนะครับตัวนี้ สองพัน บาทนะครับสำหรับ rack แปด ยู นะครับตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขออภัยนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับท่านไหนที่ชอบเสียงเพลงชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามา ฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้นะครับผมตู้ พี เอ นะครับตู้สิบห้านิ้ว ตัวนี้เป็นตัว Active ไปแล้วนะครับสองใบนะครับสำหรับตัว Active ที่มี power ในตัวนะครับท่านไหนที่สนใจ ตัวที่ไม่มีขยายในตัวนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับราคาพิเศษมีให้นะสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mix ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นกึ่งดิจิตอลนะครับ ยามาฮ่า อาร์ ทู ดี นะครับ ที ดี นะครับ อาร์ สาม ดี นะครับผมตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อม rack นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ sub bass สิบแปด นิ้วนะครับมือหนึ่งนะครับของแบรนด์ร้านนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นของ เอ็ม พี Power นะครับใบละ สองพันเก้าร้อย บาทเป็นสินค้าใหม่นะครับสินค้ามือหนึ่งสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วเป็นตู้ sub bass บาร์เจอร์นะครับตัวนี้เป็นตู้ Active นะครับสิบแปด นิ้วนะครับเป็นตู้ sub bass ท่านไหนที่สนใจนะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ เอ เจ นะครับตู้เสียงกลางสองคูณหนึ่ง inbox เข้ามาได้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ ปากโหลดนะครับสองคูณสองนะครับท่านไหนที่สนใจก็ โทร inbox ใต้ข้อความมาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ rack นะครับ rack ใส่ สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ มีอยู่สองตัวนะครับสำหรับ rack ใส่ สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับแล้วก็จะเป็น step down นะครับ step down แปดสิบแอมป์นะครับตัวนี้ เป็นตัวของเจริญสุขนะครับของเจริญสุขแปดสิบแอมป์ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวห้าสิบแอมป์นะครับของพูม่านะครับตัวนี้ สี่พัน บาทนะครับท่านที่สนใจ หรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานก็ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของทัดนะครับทัด เป็นทัดเหล็กนะครับผมตัวนี้ ทัดเหล็ก ท่านที่ยังมองหาทัดเวทีนะครับหรือว่าเสา ทัดเอาไว้ตั้งตู้ sub bass นะครับตัวนี้จะมีฐานด้วยนะครับ ชุดละ พร้อมเสานะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับชุดที่มีตู้ sub bass ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ สินค้าที่เข้ามาวันนี้นะครับเป็น ในส่วนของ ไมค์ลอยนะครับพร้อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้โทรสอบถามได้ครับผม ในส่วนของ soundvision นะครับ soundvision อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ SHURE SLXD4 นะครับอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับต่อตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว กระจายสินกระจาย สัญญาณนะครับหรือว่า booster นะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมือหนึ่งแพงมากนะครับสำหรับตัวนี้มือหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้ เก้าพัน ถึงหมื่นกว่าบาทนะครับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับของ SHURE นะครับตัวนี้ซีรีส์เขานะครับ แปด ซี ซี นะครับ ยู เอ แปด ซี ซี นะครับตัวนี้สำหรับตัว booster สัญญาณใหม่นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบนะครับสายด้านหลังครบนะครับตัวนี้ปลั๊กติด rack นะครับผมก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ